Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง Susanowo กันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะอ่ะมาดูจากตัวโบชัวกันก่อนนะครับ Susanowo เนี่ยเอ่อจะเป็นสายรอบด้านนะครับผมที่ยืนอยู่แนวหน้านะครับแล้วก็ค่าความถนัดก็คือบนอวกาศนะครับผมพื้นดินลงได้แล้วก็น้ำลงได้เช่นเดียวกันนะเออไอตัวนี้ก็แบบสบายๆเลยนะครับไปเราไปดูค่า status กันนะครับ ค่า status ของ Susanowo นะครับผมอ่า เอช พี จะอยู่ที่ สี่หมื่น เลยนะครับผมโจมตี beam หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับโจมตีวัตถุ หกร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ค่าป้องกัน beam สองพันหนึ่งร้อย นะครับผมป้องกันวัตถุก็ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ อ่า critical damage อยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับผมค่าความแม่นยำ สี่ร้อยห้าสิบเก้า อัตราการหลบหลีก หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับค่าความว่องไว หนึ่งร้อยหกสิบสาม แล้วก็ฟื้นฟู อี เอ็น อยู่ที่ หกร้อยสิบสี่ นะครับผม เห็นค่า status แบบนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันจะทำ damage ได้หรือเปล่านะไอตัวสายรอบด้านนี้นะครับ จุดเด่นที่มันโชว์เข้ามาเลยนะครับผมก็คือเรื่องของ เอช พี นะครับจะอยู่ที่ สี่หมื่น แล้วก็ ค่าป้องกันเนี่ย สองพัน up นะครับผม สองพันหนึ่งร้อย ทั้งคู่นะแล้วก็มีเรื่องของค่า Critical Damage ด้วยนะครับอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับผมเออซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเดาว่ามันน่าจะใช้การโจมตีแบบ Critical เป็นหลักนะครับผมเออมันคือแบบอืม damage มันมันอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเอ็ด อันนี้ผมเดานะว่ามันน่าจะใช้ damage วัตถุในการเล่นนะครับแล้วก็ค่าความแม่นยำนะครับผมโดดมาก็คือ สี่ร้อยห้าสิบเก้า นะบอกได้เลยว่าตัวนี้นี่แม่นยำมากๆนะครับเออเอาไว้เล่นกับไอ้พวก parry น่าจะได้สบายๆนะครับผมแต่มันก็จะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าอ่าว่องไวกับหลบหลีกเนี่ยของเขาต่ำนะครับบอกได้เลยว่าต่ำนะ เรายังตัดสินใจไม่ได้นะครับผมว่ามันเป็นสายประเภทรอบด้านแบบไหนนะเพราะว่าเขาให้ค่า status มาแบบนี้นะครับผมมันทำให้ไอ้ตัวเนี้ยมันหนาหน่อยนะครับอืมหนาหน่อยนะเราก็ต้องอาศัย critical damage ในการทำ damage นะครับผมไปไปดู skill กันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะถ้าเห็นอย่างเงี้ยเดายากอยู่นะครับงงๆกัน เรื่องของ skill นะครับผมมามาเริ่มแรกเลยนะ Susanowo skill แรกนะครับผมชื่อว่า จี เอ็น Field นะเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับตัวเองเนี่ยจะสร้างความต้านทานสภาวะเสียงรบกวนนะครับ เอ่อจะติดอยู่ที่ หกสิบ วิเลยนะครับเกือบทั้งเกมนะแล้วก็ติดสถานะ super armor ให้กับตัวเองนะครับหกสิบ วิด้วยกัน นานนะครับผม แล้วก็มีการป้องกันความเสียหายจากลำแสง beam นะครับอัตราในการลด ของลำแสง beam ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม นั่นหมายความว่า mobile suit ฝั่งตรงข้ามถ้าไม่มีสถานะโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับผมมันจะตีไอ้เจ้า Susanowo ไม่เข้านะครับเพราะว่าไอเนี้ยป้องกันความเสียหายจากลำแสง beam นะครับก็กันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ damage ลำแสง beam จะตีไม่เข้านะครับถ้าไม่มีการเจาะเกราะนะครับผม โอเคเข้าใจกันนะ ต่อมานะครับผมเรามาดู skill ธรรมดาที่สองกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม skill ธรรมดาที่สองนะครับผมชื่อว่าบีมจักกะนะครับอันนี้ผมอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> พีมจักกะบีมจากัม เออ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมเอออ่านอ่านแล้วงงนิดนึงนะเอาง่ายๆว่ามันเป็นการยิงลำแสงบีมออกมาจากเขาแล้วกันนะเออประมาณนั้นนะครับโจมตีเดี่ยวนะครับผมศัตรูพลังโจมตีลำแสงบีมสูงสุดนะครับผมแล้วก็ลำแสงบีมโจมตีหลายขั้นนะครับโจมตีแบบ chain ด้วยนะความแรงก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับอ่ามีการ ติดสถานะดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain ด้วยนะครับผมโอกาสเกิดก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะลดพลังป้องกันธาตุวัตถุไปที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอันนี้เป็นค่าตั้งต้นนะแล้วก็จะลดต่อไปอีกเจ็ดหน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับผม โอเค ก็ skill ธรรมดาที่สองเนี่ยเป็นการใช้ลำแสงบีมที่อยู่บนเขาออกไปโจมตีนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นการโจมตีหลายขั้นนะแปลว่าไอตัวนั้นจะโดนมากกว่าห้าครั้งขึ้นไปนะครับผมเออมีโอกาสติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในการลดพลังป้องกันธาตุวัตถุด้วยนะครับผมอืมอันนี้โจมตีลำแสงบีมนะแต่ว่าลดพลังป้องกันธาตุวัตถุนะครับ โอเคต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่สามนะชื่อว่า Enchant Saber นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะอ่ามีในวงเล็บด้วยนะครับอืมขอไม่อ่านแล้วกัน <laughs> อ่านยากนะครับผมมามาว่ากันนะโจมตีเดี่ยวศัตรูที่พลังโจมตีลำแสงบีมสูงสุดนะครับธาตุวัตถุ มีการโจมตีหลายขั้นแบบน็อกเอาท์นะครับผมอ่าก็อย่างที่บอกไปนะครับ การโจมตีหลายขั้นเนี่ยก็คือโจมตีห้าครั้งขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ในวงเล็บน็อกเอาท์ก็คือจังหวะสุดท้ายจะโจมตีแรงมากๆนะครับ มีการโจมตีแบบ chain นะความแรงคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผมโจมตีตรงตัวไม่สนใจตัวตายตัวแทนไม่สนใจ parry นะครับโจมตีทะลุออกไปเลยแล้วก็ตัวเองนะครับจะอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ด้วยนะค่าตั้งต้นจะอยู่ที่ สองพัน หน่วยนะครับและก็จะขึ้นให้ ยี่สิบห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยนั่นเองนะครับ skill ธรรมดาต่อมานะครับผมก็ชื่อเหมือนเดิมนะ Enchant Saber นะครับเออซูเทนใช่ไหมอันนี้อ่านผิดขออภัยด้วยนะเออผมไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงดีนะครับ มาโจมตีเดี่ยวนะครับผมศัตรูพลังโจมตีลำแสงบีมสูงสุดนะครับธาตุวัตถุโจมตีหลายขั้นน็อกเอาท์มาอีกแล้วเออโจมตีแบบ chain ด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain แล้วก็โจมตีตรงตัวเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเองนะจะอัพความเสียหาย critical แบบ chain ด้วยโอ้ อันนี้ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมเพราะว่าอ่าจากค่า status ที่เราเห็นใช่ไหมคือมันมีเรื่องของการ อ่า critical damage เนี่ยคือมันเยอะอยู่แล้วนะครับเอออยู่เกือบ ปดสิบ กว่าเอออีก ยี่สิบ หน่วยก็คือจะไปร้อยแล้วนะครับผมซึ่งไอตัวนี้มันก็จะเพิ่มความเสียหาย critical เข้าไปอีกนะอ่าแล้วก็เพิ่มแบบ chain ด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับผมอ่าหลักๆของ skill นี้นะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการอ่า buff damage chain ให้แค่นั้นนะครับผมอ่ะก็ค่าตั้งต้นนะจะอยู่ที่ สองร้อย หน่วยนะครับแล้วก็จะเพิ่มให้ สอง หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับผมอ่ะทำไมไอตัวอัพความเสียหาย critical เนี่ยมันน้อยจังนะครับบอกได้เลยว่า หนึ่ง หน่วยเนี่ยมันก็หนักมากแล้วนะสำหรับ critical damage นะเมื่อติดสถานะ critical ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับมันหนักมากนะเขาก็เลยไม่ได้อัพเยอะให้นะครับผมโอเคมาดูท่าไม้ตายกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะท่าไม้ตายของ Susanowo นะครับผมชื่อว่าแทนซัมแบบโจมตีต่อเนื่องนะครับก็อย่างที่เห็นเป็นการชาร์จนะเออ เฮ้ย เดี๋ยว เอ่อทำไมแซกเราหาย เฮ้ย แซกหายด้วย <laughs> โอเคมาเรามารีบอ่าน skill กันเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเฮ้ยแซกหายนี่มันติด bug ปะวะ อ่ะมาว่ากันนะครับผมโจมตีเดี่ยวศัตรูที่พลังโจมตีลำแสง beam สูงสุดนะครับธาตุวัตถุแล้วก็ติดชะงักด้วยนะมีการโจมตีหลายขั้นแบบน็อกเอาท์นะครับผมแล้วก็โจมตีแบบ critical ด้วยนี่เห็นไหม skill ถ้าไม่ตายนี้การันตีนะครับผมว่าจะโจมตีแบบ critical แน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill นี้นะต่อมานะครับผมโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับเป็นการโจมตีแบบเจาะเกราะด้วยนะแล้วก็โจมตีแบบ chain นะครับผมความแรงคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับโจมตีตรงตัวอีกต่างหากนะครับผมไม่สนใจตัวตายตัวแทนไม่สนใจ parry นะครับ ตัวเองเนี่ยจะติดสถานะ อัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะครับผม ค่าตั้งต้นจะอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะแล้วก็จะเพิ่มให้ ยี่สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับ ยี่สิบ หน่วยเลยนะ แรงนะครับบอกได้เลยว่าแรงนะแล้วก็ติดสถานะเพิ่มนะครับผมอัพความเสียหาย critical แบบ chain ด้วยนะครับความเสียหาย critical แบบ chain ค่าตั้งต้นจะอยู่ที่สามร้อยหน่วยนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มให้สามหน่วยต่อหนึ่ง chain เข้าไปอีกนะครับอ่าและสุดท้ายคือติดสถานะร่างแยกให้กับตัวเองด้วยนะจะติดให้ทั้งหมดสิบห้าครั้งนะครับ โอ้โห อืมบอกได้เลยว่าไอตัวนี้น่าสนใจนะครับผมอ่ามันเป็นการโจมตีหลายขั้นแบบน็อกเอาท์นะครับโจมตีหลายขั้นน็อกเอาท์นะคือ chain ไม่ได้หายนะครับผม อ่า Susanowo ตัวเนี้ยบอกได้เลยว่า น่าสนใจนะครับเป็นสายรอบด้านที่ไม่มี damage เออ damage ต่ำนะครับเดี๋ยวเราย้อนไปดูค่า status กันนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ มา เมื่อกี้เราอ่าน skill ท่าไม้ตายแล้วใช่ไหมเราเห็นแล้วว่าพลังโจมตีธาตุวัตถุเนี่ยมันอยู่ที่หกร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายเนี่ยมันใช้การโจมตีธาตุวัตถุเป็นหลักนะครับซึ่ง damage มันไม่ได้แรงนะเออแต่มันไปอาศัย critical damage นะครับแปดสิบเก้านะครับซึ่งถ้ามันเป็นไปอย่างที่ผมคิดนะอ่าเมื่อกี้เขาบอกว่าค่าตั้งต้นของถ้าไม่ตายเนี่ย critical damage อ่ามันจะอยู่ที่สามร้อยหน่วยนะครับค่าตั้งต้นนะอ่ะย้อนกลับมาดูนะครับผม ค่าตั้งต้นอยู่ที่สามร้อยหน่วยแล้ว status มันอยู่ที่แปดสิบเก้าถ้าผมเดาไม่ผิดก็คือเมื่อเขาใช้ท่าไม่ตายนะครับมันก็จะบวกให้สามร้อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ใช่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเขาบอกว่าสามร้อยหน่วยนะครับผมก็เลยไม่มั่นใจว่าไอ้สามร้อยที่ว่าเนี่ยมันจะไปบวกค่า status แบบตรงๆหรือเปล่าหรือมันจะไปคิดเปอร์เซ็นต์แยกอีกต่างหากอันนี้ผมก็ไม่ชัดเจนนะครับแต่ที่แน่ๆว่าถ้ามันบวกขึ้นมาใน status นะครับบอกได้เลยว่า critical damage โคตรแรงนะครับเออมิน่าล่ะทำไม damage ของสายวัตถุนะเขาลดต่ำลงมาให้ขนาดนี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่ตายเขาอะมันแรงตาม critical นี่เองนะแล้วมันมีเรื่องของการอัพความเสียหายด้วยนะครับเอออย่าลืมตรงนี้นะเพราะว่าค่าความเสียหายเนี่ยอัพความเสียหายแบบ chain เนี่ยเขาให้อยู่ที่ สามพัน หน่วยนะครับแล้วก็จะเพิ่มให้อีกยี่สิบต่อหนึ่ง chain ด้วยนะครับขอเน้นนะยี่สิบต่อหนึ่ง chain นะครับอืม อันนี้ก็หนักแล้วนะครับผมอ่ะแถมมีการโจมตีแบบ chain เนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain ด้วยนะครับเอ่อฟันธงเลยนะว่าไอ้ตัวเนี้ยอาศัย chain ในการเล่นนะครับผมยิ่ง chain เยอะนะตัวนี้ damage ยิ่งแรงนะครับผมแล้วแถมมีโปรโมชั่นนะตัวเองเนี่ยใช้ท่าไม้ตายแล้วติดร่างแยกนะครับผมเพราะฉะนั้นเอ่อ Susanowo นะครับเหมาะที่จะเป็นสาย damage ในแถวที่สองหรือไม่ก็เป็นแถวที่หนึ่งไปเลยนะครับผมแต่ถ้าคิดว่าจะเล่นตัวนี้นะแนะนำว่าจะต้องเป็นทีม chain นะครับถึงจะดีที่สุดนะคือเริ่มเกมมาก็สามารถปั่น chain ได้ประมาณห้าสิบ chain หนึ่งร้อย chain ขึ้นไปอะไรเงี้ยมันจะดีที่สุดนะครับผมส่วนเรื่อง skill ธรรมดาเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ต้องไปสนใจมันครับเพราะว่า skill ธรรมดาเนี่ยมันรวมที่ท่าไม้ตายหมดแล้วนะครับเมื่อเริ่มเกมมาคือให้ Susanowo น่ะใช้ท่าไม้ตายยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับผมอ่าแล้วเขาระบุด้วยนะว่าเป็นศัตรูที่พลังโจมตีลำแสง beam สูงสุดนะครับอืมอันนี้ก็เน้นสายโจมตี beam แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมข้อดีของเขานะครับผมอ่าอย่างแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของ damage critical นะครับอ่าบอกได้เลยว่า damage critical เนี่ยเขาจะ combo กับท่าไม้ตายนะเออจะมีการเพิ่ม critical damage แบบ chain ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ข้อดีต่อมานะครับผมก็คือการอัพพลังโจมตีแบบ chain เนี่ยอ่าเขาจะบวกให้ยี่สิบเลยนะยี่สิบหน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับบอกได้เลยว่าแรงมากนะครับผมแล้วก็การโจมตีนะครับผมก็มีการคิดค่า chain ความแรงก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผมแถมสุดท้ายแล้วเนี่ยเขามีการยัดร่างแยกให้กับ Susanowo ด้วยนะครับผมสิบห้าครั้งนะแล้วก็ skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมมีการป้องกันความเสียหายจากลำแสง beam แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เออ แล้วก็ติดสถานะ super armor โดยที่ไม่แคร์ใครเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขานะ อ่า ส่วนข้อเสียนะครับผมก็คือ หนึ่ง เลยนะ ไม่มีการโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอง เขาต้องอาศัยทีมที่ต้องเล่น chain ได้นะครับผม ถ้าหากว่า chain เนี่ย มันปั่นไม่สูงพอ มันก็อาจจะโจมตีไม่ทะลุนะครับผม สาม ถ้าฝั่งตรงข้ามมีการป้องกัน critical แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เออ ป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยโดนโจมตีแบบ critical นะครับ ไอเนี่ย damage มันจะหงอยไปเลยนะ เออ อันนี้ก็คือข้อเสียใหญ่ๆของอ่า Susanowo นะครับผม โอเคครับ ถ้าหากว่าใครได้ตัวนี้นะ อ่า ผมแนะนำเลยลองไปปั่น chain ดูนะครับผม ลองไปทำ damage ดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ มันจะเป็นตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ เออ ไอตัวนี้น่าลุ้นเล่นนะครับผม โอเคครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะเนี่ย อืม ผมคิดว่าผมน่าจะได้สี่ดาวตัวใหม่นะ สุดยอด สุดยอดจริงๆ เออ ได้แต่สี่ดาวนะฮะ ห้าดาวไม่เคยได้ เจริญ